สวยมากพ่อช้าง
นี่ครับพี่น้องสวัสดีแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านสวัสดีแฟนครับน้องมีครับ
สวัสดีค่ะ
พูน
สาวอุบลค่ะ
สาวอุบล
แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งพ่อใหญ่ปีเตอร์สวัสดี
พ่อใหญ่ปีเตอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพิ่นเป็นแฟนครับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แล้วก็อยากมาสร้างบ้านกับผมครับเมื่อกี้ก็คุยกันอยู่เพิ่นเติบนี่ป้าน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่น
พอดีมาหาพ่อเพิ่น
อืม
เพิ่นไปเฮ็ดบ้านให้อยู่อุบล
อืม
แต่ว่าเลยบอกพ่อว่าพามาเบิ่งบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแน่
อืม
เคยเห็นแต่ในทีวีเนาะ
อืมเพิ่นอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นน่ะไปอธิษฐานเอียงก่อนเพิ่นว่า
ไปอธิษฐานขายบ้านมาทั้งที่พ่อนุ่งห
อืมอืม
อธิษฐานขายบ้านก่อนสิมา
อืม
บอกว่าจังสี่ สาธุเด้ออันอีหลาอุ๋งอิง หรืออันเจ้านางน้อย ขอให้แม่พรมณีหรือว่าพ่อใหญ่ปีเตอร์ ขายบ้านได้บ่เกิน1วัน2วัน3วัน แล้วก็ให้ได้ราคาที่เพิ่นต้องการ ว่าจังซี่ คนละคนหัวลุกหยาบพ่อใหญ่คนก็คนหัวลุกพ่อใหญ่หัวบัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็หัวขวัญข่อยข่อยก็เป็นเพิ่นว่าแล้วขายได้อีหลีแหม
เออ
ขายได้อีหลีเนาะปีเตอร์เนาะ
อยู่เฮา
ขายได้เลยใช่ไหม
อืม
ดิปดรักตัดแค่วิว
อืม
พ่อขายได้ปุ๊บพากัน
เย้
ก็เลยว่าสิเอามาไล่มาให้เพิ่น
อืม
แต่ว่าสิเป็นวันที่1จ้ะพ่อ
ครับผม
เป็นวันที่1มาไล่นี่10,000 บาท
ครับโอ้
สิเอามามอบให้ลูกสาว
ครับผม
เพราะว่าสัญญาเพิ่นไว้แล้ว
ครับ
จ้า
อืม
สาวอุบล
มาเด้อวันที่1สาวคนโกะช่องมีช่อง
ค่ะ
YouTube แล้วมั้งครับเนี่ย
ช่อง YouTube สาวอุบล
สาวอุบล
ว่าบ่ต้องก็ได้จ้าคุณป้าอันป้าบอกโอ้ขอบคุณหลายๆป้าน้องเด้อบ่แมันอันนี้เฒ่าแล้วล่ะ50ละอันเอิ้นซื้อเอิ้นป้าซื่อๆโอ้ยกระโพดกระเหลือเนาะ
เพิ่น อืม อืม
คนละคนขิ้งลูกมาพ่อเฮือนอีหลาอุ้ย
Dat is raar dat je dat altijd op YouTube ziet en dat je
อืม
ใช่ ฉันเห็นแต่ใน YouTube เพิ่นว่า ฉันเห็นแต่ใน YouTube พอมาดูจริง ๆ เราขนขิ้งลูกเราอะโพดโพดหลาย
อืมนี่นะอันนี้กำลังสร้างอันนี้อยู่ครับกำลัง
อันนี้ก็พอสร้างเฮ็ดบ่
แม่นครับ อันนี้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอืม
งามงามป้ามาอยู่นี่เลยบ่จ๊ะ
เขาซื้อตัวมาแล้วห้ามกลับ
เดือนวันที่1หนูจะมาอันมาได้เนาะ
ค่ะได้
ครับมาถึง
จ้ะเดี๋ยวสิอันโอนเงินเข้าให้อันผ่านพอสร้างใหม่แม่เพิ่นเฮ็ดพวงมาลัยให้
อืม
แล้วกันเฮาบ่ได้มาเองไก่เพิ่นของกันเลย แต่ว่าคิดว่ามาอยู่แล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าตั้งใจว่าสิอยากมาจับมือน้อยๆเพิ่นน่ะนะจ้ะ
อืม
จ้ะจับมือโศกมือหมานน้องเพิ่นน่ะ
ครับ
บ่เป็นหยังเด้อจ้ะบ่เป็นหยัง
อืม
บ่เป็นหยังบ่ต้องนั่งดอก
อืม
โอ้ยมาสมความอลังการของเฮือนเรา อันนี้ก็พ่อสร้างเฮ็ดบ่จ้ะ
บ่ไอ้แดงๆเป็นตอนนั้นเหล็กที่เขาลือเฮือนนั่นน่ะนะที่มีคนมาทำแล้วได้รื้อทิ้งนั่น
โอ้
เพิ่นก็พ่อใหญ่เอกเลยเสียได้เหล็กเลยเฮ็ดอันนี้ขึ้นมาครับ
โอ้ย อันนี้เป็นห้องใหม่บ่พ่อที่พ่อเฮ็ด
นี่ครับ อันนี้จะเป็นห้องแต่ก่อนคือห้องเขาเอิ้นว่าห้องตุ๊กตาคืออันนี้ครับ
โอ้
น้องเพิ่นก็นอนนี่ล่ะซุมื้อเฮ็ดแล้วก็พอได้นอนช่วงนี้ครับ ยังบ่ขึ้นเฮือนใหม่
เคยเห็น
แล้วก็อันนี้ก็อันนี้ครับไปเบิ่งมา
ใส่
พาเรามาเอาพ่อใหญ่มา
พ่อใหญ่มาเบิ่ง
พ่อใหญ่
มาชมอันความอลังการบ้านลูกสาวนี่
ไหนๆก็มาแล้ว
อุ้ยมาไหนๆก็มาเนาะมาจากอุบลพุ่นเว้ย
แม่น มาจากอุบลพู้น อันนี้ครับบ้านนี้
โพดหลายโพดหลาย
อันนี้ต้นไม้มาให้เพิ่นสองต้นนี่ผมให้เพิ่นสองต้น
ลูกสาว
นี่สองต้นนี่ครับ
ต้นหยังพ่อ
อันนี้ต้นมั่งมีครับผม เอามันตัวนี้ไอ้ต้นชุมแสง ชุมแสง
บ่
ชุมแสง อันนี้ชุมแสง ชุมแสง
พ่อช้างกิฟต์น้องอุ๋งอิ๋งสองต้น อันนี้เป็นต้นไอ้
ชุมแสง
ต้นชุมแสง
ครับ
มีความเชื่อว่าจังไดพ่อนี่
ก็แสง แสงต้องมาหาเรา แสงชุมแสง
โอ้แสงอลังการ
แม่นครับ แสง เราต้องมีแสง
นี่คือสิหลายหมื่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ หลายบาทอยู่
โอ้
ด้านบนขึ้นมาดู Yeah, you can
I can
go up.
Yeah.
อันละเอียดคักเนาะ อันนี้คืออีหยังพ่อ ความร้อนบ่
อ่ะ แม่นครับ เป็นฉนวนกันความร้อน
โอ้ สงวนกันความร้อน
อันนี้ไอ้ kitchen
Kitchen.
Kitchen.
เนี่ย bijgemaakt.
New kitchen and then everything ready, move Thai kitchen here and come here.
อันนี้ก็ข้างบนแล้วก่อน
ไม่ยากเลยครับ อันนี้มีคนอยาก เย็นเย็น ด้านบนเย็นมาก
เขาบ่แค่กาแฟจ้ะ อะไรอย่าง
มื้อนี้มีนายแบบใหม่ครับพี่น้อง
อุ้ย สุดยอดมากเลย อุ้ย ว้าว
ตัวนี้ล่ะ พ่อใหญ่การใช้เพิ่นอยากได้ไปอยู่บ้านเพิ่นเด้อ ใกล้ๆบ้านเจ้านะ
คือเย็นแต่พ่อ
เย็นมาก อันนี้เย็นมาก
เย็นมากเลยอะ
เย็นมากมัน
เฮ้ย ย่า โอ้ พี่เจ้าคุณไม่อยากได้แบบนี้เหรอ โอ้โหไล่เงินขึ้นมาหมด
เออ แม่น
กระเป๋าสตางค์หมดแล้ว
สตางค์หมดแล้ว
สตางค์หมดแล้วมันนะ
เออ
โอ้ย พ่อใหญ่ มันเบิด มันเบิด นี่ไงต้นนี้พ่อ พ่อเอามาให้ อุ้ย ดูว่านี่ทำไมมันจิก
อันนั้นต้นจิกน้ำเขาเอิ้นนี่เกาะ
ฮะ
ต้นจิก จิกน้ำ
ต้นจิกน้ำบ่
แม่น จิกน้ำ
โอ้ จิกนา
จิกน้ำ บ้านเฮาเอิ้นอิหยังเกาะ ต้นกระโดนน้ำ
กระโดนน้ำ โอ้ ผักกระโดนน้ำบ่จ๊ะ
แม่นครับ
อ๋อ พ่อ ต้นขนาดนี้แพงไหมพ่อ 40,000 บ่ อุ้ย 40,000 บาท
<laughs>
แพงมาก
มันบ่ค่อยมีครับ จิกน้ำมันหมดแล้ว บ้านเฮามันแทบจะหมดแล้ว หาไม่ได้
อันนี้ห้องน้องอุ๋งอิ๋งเหรอพ่อ
แม่นครับผม
นี่ไงห้องน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นขึ้นนอนแล้วบ่ตอน
ยังครับ
ยัง
น้องยังนอนอยู่นี่อยู่
อ๋อ ยังนอนอยู่
แม่นครับ คือน้องเพิ่นจะเป็นคนง่ายๆ ไม่ค่อยกับนั่น ยังบ่ขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นก็บ่ค่อยขึ้น
น่ะ
Wel goed fris
เฮ็ดไปให้แม่ก็พอเนาะ
ก็ขึ้นใหม่เพิ่นก็ขึ้นอยู่ครับถ้าบ้านใหม่คือขึ้นบ้านใหม่วันที่1เสร็จจังค่อยจะขึ้นนอนนะนี่เพิ่นก็อยู่นี่กันนี่ นี่พ่อแม่เพิ่นก็
แม่น
นอนนี่คือเก่า
ทีวีแกก็ง่ายง่ายแกสบายสบาย
ก็นอนอยู่นี่คือเก่าครับเพิ่นก็นอนอยู่นี่คือเก่า
โอ้สวยเนาะนี่เนาะ
สวยอยู่ครับ
มากเลย
เอาไว้จัดกิจกรรมได้คนหลายๆ
กินหมูกระทะเออเนี่ย
โอ้ <laughs> หลายกินทั้งหมู่บ้าน <laughs> ยังคนสิพ่อ
กินหมูกระทะ อันเวลาอันวันที่1นี่เพิ่นจะแห่ไปทางไหนพ่อแห่ไป
อ๋อเพิ่นครับผ้าป่าอยู่วัดพูนพุ่นนี่วัดนี่ผ้าป่านี่วัดนี่นี่วัด
ไงวัดหนองคู
นี่วัดหนองคูนี่ครับวัดหนองคู
เนี่ย
นี่วัดหนองคู
วัดปู่หมุนบ่
แม่นครับ
ปู่หมุนเนี่ยปู่หมุน
วัดไอ้ก็ อาจารย์
อาจารย์หมุนบ่
อาจารย์บุญหนุน
อาจารย์บุญหนุน
อาจารย์
เห็นแกอยู่ใน
บุญหนุน
YouTube อยู่
ครับ
อาจารย์หนุนน่ะ
อาจารย์บุญหนุน
โอ้ยเย็นดีมากเลยพี่เตอร์
อืม
อุ้ยอย่างนี้ก็นอนเวียนได้แล้วเนี่ยเนาะ
นอนเว้นเลยแล้วนี่
นอนเวียนเลยนะนี่ สุดยอดมาก <laughs> ลูกหลานเพิ่นเนาะ
มาเด้อมาขึ้นบ้านใหม่ วันที่1
วันที่1มาขึ้นบ้านใหม่เนาะ
วันที่
เดี๋ยวเรา
วันที่1
เรา พวงมาลัยผ่านพ่อช้างศรีสะเกษเรานี่แหละ
อืม
ให้แกมาทำให้
ครับ
ครับ เดี๋ยวให้ปีเตอร์รำ
แม่ หาย
อาย ลงมาเป็นไง อุ้ย สวย มันมีอำนาจนะพ่อ เนี่ย
นี่มาพ่อเขาใส่หลังคาแล้วมันก็เดินได้ไม่ร้อนแล้วก็เดินเป็นคอริดอร์เพื่อเข้าห้องนี่ห้องอันนี้เพิ่น
แม่น โอ้นี่พ่อใส่ใหม่บ่
เพิ่งมุ้งมือเศร้านี่ครับ มันถึงมุ้งมือเศร้าสร้างเพิ่มออกไป
เอาไว้ดีฟันสมอร์กันเอากระด้างดี ดีมากเลยสวยสวยอู้พื้นก็สวยนะเนี่ยฮะ สีสวยเออพื้นก็สีสวย แบบมันไม่สกปรกเร็วนะพ่อเนอะ
เมียนผมเลือกพยายามเลือกเพราะว่าพยายามคิดว่าบ้านตรงนี้จะมีคนเขาออกแบบอันนี้นะ
โอ้พ่อเลือกเองบ่
มี
ไอ้กี้เสือละ ไอ้กี้เสือละ เออ
สมเพื่อนจากของ
พ่อเพื่อนเลือกของ
ครับ
อู้ดีมากดีมากพ่อ สุดยอดสุดยอดไอ้ย่างไปใส่อีกพ่อ
ไปไปกันเลยละครับผมนี่นะครับมันมาจาก พอดีว่าเพื่อนมา จะมาคุยเรื่องบ้านสร้างบ้านเนาะสร้างบ้านกับผม อำเภอใดก็คือสิไปสร้าง
เมืองใหม่จ้ะพ่อ
ศรีเมืองใหม่
อยู่ใกล้ๆบ้านยายไลจ้ะ
บ้านเยไล
ยายไลอยู่ของเกียม
เออ เออพอกัน
พอกันใช่พอกันใช่อยู่โขงเจียมหนูอยู่ศรีเมืองใหม่ เขาไปคอมเมนต์เพิ่นดูอยู่ แล้วก็เขาไปอันกดไลค์ให้เราอะนะ
อืม
แต่ว่ากับบ่เพิ่นบ่จักว่าเฮาอยู่ไสเนาะแต่ว่าเฮาเป็นแฟนคลับเพิ่นนะเฮาเป็น
โอ้ย อืม
FC เพิ่น
อืม
เนี่ยแนวนี้อะมันงามเนาะพี่ใหญ่เนาะ
จะมาอ้อน อืม
เออมันเป็นกระเบื้องบ่ฮะ
มันเป็นอันนี้ครับเป็นหิน
เป็นหินบ่พ่อ
เป็นหินเขาเรียก
อ๋อ
มันเรียกว่าหินกาบอะไรกัน
เอองามนี่เนาะ
อืมครับ
หนูคิดว่ามันเป็นพลาสติกมันเป็นหินเนาะโอ้
สีดำ บอกครับว่าเคลือบให้มันเงาใช่นะครับ
โอ้ งามงามงาม
ครับ นี่นะครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอบพระคุณ หลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมศรีสะเกษสร้างบ้านครับพอดีเพิ่นมาถึงบ้านแล้วเพิ่นแฟนครับน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นรู้จักผมผ่านน้องอุ๋งอิ๋งครับผม
จักเพิ่นผ่านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ
ครับ
มันดีขึ้น
มันอยู่ไกลๆเพิ่นก็เลย อยากมาเบิ่งมาแล้วก็ขอแวะมาเบิ่งครับก็น่าจะเจอเพิ่นถ้าวันที่1เนาะอาจจะเจอกันถ้าเพิ่นบ่มาเพิ่นก็
ค่ะ ค่ะ
สิฝากมาลัยมาให้ลูกสาวเพราะว่าเพิ่น เองน่ะ ได้ขายบ้าน <laughs> ครับอืม
อธิษฐานว่าให้ขายบ้านได้จ้ะ ก็ได้ตาม
ขายได้อีหลี
ได้อีหลีได้
อืม
ตามราคาที่เพิ่นตั้งไว้นะจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
แล้วขายได้เร็วด้วยเนาะไม่น่าเชื่อ
ค่ะ 3 วันแหม
สาม <laughs>
คนมาดูน่ะประมาณ11คนน่ะ
อืม
4คนนี้เขาสนใจมากเลย
ครับ
แกก็เลยตัดสินใจ เอาเพื่อนที่ว่าให้ราคาเต็มอ่ะ
อืม
นอกนั้นคือแบบ โทรมาบอกฉันด้วยนะว่าเขาสู้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือคนนี้คือให้ปุ๊บ จบเลย
โอเค จบเลยครับ
จ้ะ ไม่ต้องสู้กันแบบ มันไม่ดีเนาะพ่อเนาะมันไม่ดี
มันไม่ดีครับเอาหลายก็บ่ดีเอาพอดีพองาม
แม่นเอาหลายก็บ่ดี สิไปโทษตัวว่าเออเขาเจ้าให้ข่อยเท่านี้เท่านี้
เออ
ปวดหัวแล้วบ่พอแล้วพอแล้ว
<laughs> ครับ
คือสาธุขนคิงลุกเลยน่ะ
ครับ
พ่อใหญ่ยังขนคิงลุก
ครับผม
ว่ามันคือเป็นไปได้เพิ่นว่า
<laughs>
เอาเป็นไปแล้วพ่อใหญ่เจ้าต้องไปให้มาลัยลูกสาวเด้นี่เลยว่าก็4 เดือนแล้วมาอยู่แต่ว่าบ่ทันได้มาฮอดมาถึงจักเทื่อ
ครับ อืม
จ้ะโอ้ดีนั่นล่ะแล้วว่า ไปหาพ่อสร้างแล้วก็ ไปเบิ่งบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนำว่าซั่น
อือฮึ อืม
ก็ได้มาฮอดนี่อะจ้ะดีใจหลาย
เบิ่งพู้นท่านอน <laughs>
ผู้ใดนี่โดโดบ่แม่น
บ่โดโด้สีดำอันนี้ลูกชายเพิ่นทองขาวแต่ละโดโด้
บ่ โอ้ยเพิ่นคือบ่เห่าเพิ่นคือดีแท้
อืม
นอนอยู่
โอ้
<laughs> นี่ไงโดโด้พี่
นี่ไงโดโด
โดโด้วันนี้มา
เขาฉลาดมากนะ ฉลาดมากโดโด
นี่โดโด้
หนูเห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์เนาะเพิ่นฉลาดฉลาดนี่
แม่น
ตลอดเป็นคือหยังนี่
เออ
อืม
<laughs> เอาซอกคนนะ
นี่
พอซ้อคน
เออ คักขนาด
เนาะ
นี่นะครับพี่น้องคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่มาติดตามรับชมครับวันนี้ทะลุ 150,000 ซับไปเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณทุกท่านหลายๆนะครับผม
โอ้
เกินแล้ว
เย
เอ้้
ดังแล้วดังแล้ว
พุ่นน่ะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ